เอาละครับมาต้อนรับสมาชิกใหม่กันครับ
ค่ะ
คุณจุ๋มปอยเด้งนพขวัญนาคนวลนะครับจะมาในช่วงอาสาพายิ้มทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้จะไปพายิ้มที่ไหนครับ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาไปดูตำนานเรื่องราวของวัดสาวชะโงกที่ฉะเชิงเทราจะยิ้มได้แค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
คุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้จุ๋มและทีมงานอาสาพายิ้มพาคุณผู้ชมมายิ้มกันในวัดและวัดที่จะพามาในวันนี้ไม่ธรรมดานะคะเป็นวัดตำนานเล่าขานว่าวัดสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราที่คุณเสรีรุ่งสว่างนำเอาไปร้องในท่อนหนึ่งของเพลงเสรีขอพรตำนานที่ว่าจะเป็นอย่างไรล่ะคะโอ้ยตามจุ๋มไปเลยนะเจ้าค่ะ
แล้วทำไมที่ที่นี่ถึงชื่อวัดสาวชะโงกเจ้าค่ะ
อ๋อตำนานเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะฮะ
ว่า อ๋อเจ้าค่ะ
คือเจ้าบ่าวเนี่ยมาทางบ้านสร้างปราจีนบุรี
เจ้าค่ะ
แต่งงานเนาะ เจ้าสาวเนี่ยก็ มีเรือนไทยอยู่ชายแม่น้ำ
อ๋อ
พอจุดประทัดปึงปังว่าขบวนแห่ของเจ้าบ่าวใหญ่ขนาดไหนเจ้าสาวก็ชะโงกหน้าต่าง
เจ้าค่ะ โอ้ โห
พอดีไม่ได้ระวังเนาะขาดสติก็ตกลงมา
จ้ะ อ๋อ
ตำนานสาวชะโงก
สาวชะโงกคิดว่าจะเป็น
สาวชะโงกหนุ่ม
สาวชะโงกหนุ่มจะเป็นชายชะโงกก็ไม่ได้นะเจ้าค่ะ
ส่วนตำนานพี่เจ้าสาวที่ท่านพระครูได้กล่าวมานั้นได้จำลองเรือนพี่เจ้าสาวไว้ในวัดสาวชะโงกแห่งนี้ชาวบ้านลือกันนักกันหนาศักดิ์สิทธิ์นักแลจะเป็นอย่างไรโอ้โหอดใจนิดหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ตามต่อที่เรือนเจ้าสาวบอกเลยว่ามีเลขเด็ดเอ้ย <laughs> ของเด็ดที่เรือนพี่เจ้าสาววัดสาวชะโงกแน่นอนจ้า
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย